สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 27 กันยายนนะ เริ่มต้นที่ Time Frame Weekly นะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเปิดสัปดาห์มาใหม่นะคะ มาดูกันว่า Channel ราคาของ Weekly เปลี่ยนไปหรือเปล่า Resistance ด้านบนเป็นที่เดิมเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อยู่ที่ 1833.83 Support ก็เป็นที่เดิมแถว 1687.01 นะ ราคาลงมาถึงเกินครึ่งกรอบเหมือนเดิมนะครับ มาอยู่ที่เดิมนะสะบัดไปสะบัดมาแล้วประมาณว่ามาอยู่แถวโซนเดิมนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เราเห็น red ข้างบนนะครับ ข้างล่างยังไม่มี blue ความหวังของ weekly ก็คือ อยากจะกดให้ลงมาสร้าง blue นะ แต่ว่าเป็นไปได้เร็วช้าแค่ไหนนั้น ต้องไปดู time frame ย่อยนะ เพราะว่านี้มันเป็นมุมมองที่ใหญ่มาก โอเค มาดูกันที่ Daily ที่ Daily ตอนนี้นะคะ Channel ของราคาอยู่ระหว่าง 1787.13 กับ Support ที่ 1737.73 นะ ซึ่งเป็น Channel เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เขาเริ่มปรับใหม่ 4,600 กว่าจุดนะคะ แล้ว Blue ก็มาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ Blue Dot เนี้ยนะ แล้วก็ดันราคาให้ rebound ตัวกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เกือบถึงครึ่งกรอบแล้ว มาลุ้นกันต่อว่าจะขึ้นถึงไหม เพราะว่าหลังจากที่มา test support 1737 แล้วมีการเด้งกลับของราคาเนี่ย ก็มีความหวังว่าเธอจะดันราคาเด้งขึ้นไป test ด้านบนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นไปได้หรือเปล่านั้น เดี๋ยวเราไปเช็คสัญญาณของ indicator ตัวอื่นด้วยเทรนนะคะของเขาเป็นขาลงอยู่แล้วนะคะที่ Daily นะ เพราะว่าราคาอยู่ใต้ LMA 200 นะ มาดูแรงซื้อแรงขายนะคะ ตอนนี้ที่ Daily นะ แรงขายพักตัวนะคะ แรงซื้อมี Direction ก่อตัวมาแต่ยังน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นราคาก็มีการ rebound ตัวกลับเล็กน้อย เห็น blue มาข้างล่างก็หวังว่าจะเกิด red ข้างบนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีความหวังอยู่ว่าจะ rebound ตัวได้สูงแค่ไหน แต่มุมมองหลักของ Daily คือเขาติดอยู่ใน Channel ของ Daily นั่นเองนะคะ โอเค มาดูที่ 4 ชั่วโมง ที่ 4 ชั่วโมงเห็นสัญญาณ over ของเขา balance แล้ว ถ้าราคาพยายามดันขึ้นนะคะ ไปพักหนึ่งก็มีความหวังว่าเขาจะพยายามที่จะ rebound ตัวกลับได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ โอเค เทรนของ 4 ชั่วโมงเป็นขาลงอยู่นะ ตอนนี้เองนะ แท่งปัจจุบันของราคาเนี่ยคือแรงขายมาเต็มนะ แต่ว่าตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายๆแล้วดันราคาลงมาได้ระยะหนึ่งเลยทีเดียวหลังจากที่เปิดตลาดมาราคามีการปรับตัวขึ้นสูงอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเราเห็น channel ของ 4 ชั่วโมงนะ ก็คืออยู่ระหว่าง 1757.57 กับ support ที่ 1740.35 เนี่ย เราจะเห็นว่าแท่งราคามันพยายามที่จะปีน resistance นี้อยู่นะครับ ก็คือทดสอบไปแล้ว แล้วทีนี้ก็ดูเหมือนจะผ่านหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะ คือให้ดูจบแท่งนี้ก่อนนะคะ ว่ามันสามารถกลับเข้ามาในกรอบได้หรือเปล่า ถ้ามันกลับเข้ามาในกรอบได้ มันมีโอกาสมา sideway อยู่บริเวณใกล้ resistance นี้นะ แต่ว่าถ้ามันกลับเข้ามาไม่ได้ มันจะพยายามปีน 1757 เพื่อที่จะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นใน time frame ย่อยอย่าง M30 หรือ M15 ได้นะ โอเค ไปดูกันว่ามีโอกาสไหม จะออกนอกกรอบหรือจะอยู่ในกรอบประมาณนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ Channel ราคาของ H1 นะคะ อยู่ระหว่าง 1745.89 นะคะ กับ Resistance ที่ 1760 นะ ราคาเนี่ยกดขึ้นกดลงอยู่ระหว่างรั้วเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สัญญาณมัน balance กันแล้วระหว่าง Blue กับ Red นะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญด้านล่างนะครับ อยู่ตรงนี้นะ 1745.58 ก็ถ้ากดลงมาใต้รั้วก็มีโอกาสที่จะทดสอบอยู่เหมือนกัน แต่จะผ่านหรือเปล่านั้นให้ตามดู ตามดูอะไร ตามดูแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปนะคะว่าแรงขายที่มาเต็มอยู่ตอนนี้มาต่อได้หรือเปล่า มาต่อได้นะครับ อาจจะหลุด support นี้ลงมา test ถึงกรอบด้านล่างของ 4 ชั่วโมงที่ 1740 แต่ถ้าไม่มาต่อ test แล้วไม่ผ่านนะครับ ราคาจะพยายามดันตัวขึ้นไปปีน 1757 ใหม่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมุมมองของ H1 แล้วก็ time frame ย่อยกว่านี้ แต่ว่าเทรนด์หลักของเขานะคะยังเป็นขาลงอยู่นะ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ LMA 200 แล้วก็อยู่ใต้รั้ว เอามาดู 30 เนี่ย 30 ที่ขึ้นไปเมื่อช่วงตั้งแต่เช้านะคะ มันขึ้นมาติดอยู่ที่ 1760 เนี่ย มันเป็นระดับ over ระดับกลางนะ แล้วทีนี้พอดันราคาลงมาใหม่ ถ้ามันไม่หลุด 1745 เนี่ย มันจะขึ้นไปใหม่นั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเวลามันขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นอ่ะ มันยังขึ้นไม่จบ มาดู 15 15 เหมือนกันนะคะ 15 ตอนนี้คือก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้ว มีข้างล่างเป็นดอกสีขาว ขึ้นไปเป็นดอกสีเหลือง ตบลงมาก็ยังเหลืองอยู่นะคะ มันก็นะ คือเหมือนสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นแบบสูงเรื่อยๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นมุมมองคล้ายๆกันกับที่ 30 คือถ้ามันไม่ผ่านจุดวัดใจตรงนี้นะคะ มันจะพยายามขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้น ในกรณีที่เขาจะสร้าง balance ฝั่งขาขึ้น คือเขาจะไปสร้างดอกสีขาวนี่ละจ้า เพราะฉะนั้นเลเวลถัดไปของ resistance ที่เขามีโอกาสสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นอยู่ตรงไหนบ้างมาดูกันนะครับ ถัดจาก 1760 นะคะ เลเวลถัดมาของ resistance อยู่บริเวณนี้นะจ๊ะ 1764 ถัดมาอีก วันนี้ระยะสวิงของเราไปสุดที่ไหนเนี่ยขอเช็คหน่อย ระยะสวิงของเราวันนี้นะครับ สุดตรงนี้เอง 1774.69 นะจ๊ะ แต่ว่ามี resistance สำคัญตรงนี้ใกล้ๆกันด้วยที่ 1776.45 เนาะ แล้วก็กรอบด้านบนของ resistance daily ที่ 1787.13 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ในกรณีที่เขาปีน 1757 ได้นะครับ ราคาก็ให้มองแค่ 2 ระยะนี้นะคะ โอเค 1764 กับ 1774 อันนี้คือด้านบนมีความหวังไหม ยังมีอยู่นะในกรณีที่เขาไม่หลุด 1745 โอเค แต่ถ้าเขาหลุด 1745 นะคะ มันตอนนี้คือเทรนขาลงอะยังคงได้เปรียบนะ เพราะว่า time frame ใหญ่อย่าง H1 4 ชั่วโมง Daily เป็นเทรนขาลงหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังถ้ามันหลุด 1745 ก็มันมีโอกาสลงมาทดสอบ support เดิมของ 4 ชั่วโมงกับ Daily เนาะที่ 1740 กับ 1737 โอเค มาดูระยะสวิงด้านล่างด้วยนะคะวันนี้ เพราะว่ายังไงเทรนขาลงก็ยังดูได้เปรียบนะจ๊ะ ส่วนระยะสวิงด้านล่างนะคะ วันนี้ indicator วัดให้ที่ 1723.29 นะ โอเค เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมนะคะก็คือให้ตามดูก่อนว่าแท่งถัดไปของ 4 ชั่วโมงเนี่ย แรงขายเนี่ยมาต่อไหม มาต่อมีโอกาส test ซ้ำ support เดิม โอเค แต่ถ้าไม่มา มันจะพยายามสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นนะคะ ใน time frame M15 กับ M30 นะ จุดวัดใจของคุณคือตรงนี้นะ 1745 test แล้วผ่านหรือเปล่านั่นเองนะคะ โอเค อย่าลืมเช็คข่าวในตารางประกอบการเทรดด้วย ข่าวนอกตารางก็อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย